ได้เมื่อสักครู่ผมพูดผมพยายามพูดกับเขาดีๆแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ตัวเล็กตัวน้อยเป็นคนคนขับไม่สามารถตัดสินใจได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะตัดสินใจไม่ได้ในการให้อนุญาตชั่งน้ำหนักรถเพราะคุณเป็นคนขับ นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจคุณก็ต้องคุณก็ต้องบริสุทธิ์ใจเข้าตรวจแต่นี่คุณไม่ยอมตรวจเพราะคุณบอกว่าคุณเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยคุณตัดสินใจไม่ได้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐพยายามเอาตาชั่งเคลื่อนที่มาแล้วมาถึงตรงนี้แล้วจากขนส่งเนี่ยนะครับเราได้รับความสะดวกจากเจ้าหน้าที่รัฐ เอาตาชั่งมาตรวจถึงที่ เขากลับไม่ยอม อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองคือ คาดว่ารถบรรทุกคันนี้อาจจะมีน้ำหนักเกินหรือไม่เขาจึงไม่ยอมตรวจ วันนี้ก็เลยต้องคุยกันให้จบเดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้าของรถบรรทุกเลยถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นแค่คนขับก็ต้องคุยกับเจ้าของบริษัท ผู้รับเหมาว่าจ้างทั้งหลายนี้ว่าคุณจะเอายังไงกับปัญหานี้เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณยังดื้อดันที่จะไม่ยอมให้ตรวจน้ำหนักเนี่ย รถนี้ก็จะออกไม่ได้ปัญหาก็จะกระทบกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้สัญจรสัญจร นะครับโดยเฉพาะเส้นสุขุมวิทขาออกและขาเข้าเวลานี้กระทบหมดครับ แล้วนี่เวลาเร่งด่วนแล้วด้วยก็อยากให้พี่น้องเข้าใจว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ดำเนินการนะครับกำลัง นะครับแต่คิดว่าถ้าหลังจากนี้ยังไม่ยอมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐต้องใช้บังคับข้อเด็ดขาดแล้วนะครับไม่ตรวจก็ต้องยกแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ว่าไปเลยว่าไม่บริสุทธิ์ใจที่จะให้ตรวจ